สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบนจะพามาชมบ้านเช่าที่โครงการสีวลีสันกำแพงนะคะ อยู่สันกำแพงสายเก่านะคะ เป็นบ้านเช่าขนาด สาม ห้องนอนแล้วก็ สาม ห้องน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมกันเลยนะคะ
ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ จอดรถได้สองคันค่ะ แล้วก็นี้เป็นประตูเข้าบ้านนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสวนข้างบ้านค่ะ มีพื้นที่สวน เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันในบ้านเลยค่ะ เข้ามาก็จะเจอเป็นโซนห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ ก็จะมีทีวีหนึ่งเครื่อง แล้วก็โซฟาค่ะ ตรงเข้ามาจะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ข้างๆจะมีประตูทะลุออกไปข้างบ้านได้ค่ะ ต่อไปเราไปดูส่วนครัวกันนะคะ ขวามือ ขวามือก็จะเป็นตรงนี้เป็นโซนครัวเบานะคะ อาจจะเป็นมีวางไมโครเวฟหรือว่าส่วนชงกาแฟได้ ต่อไปก็จะเป็นครัวหนักค่ะ ก็ทำอาหารที่มีกลิ่นแรงนะคะ แล้วก็เครื่องซักผ้าค่ะ เราจะไปชมหลังบ้านกันนะคะ บริเวณหลังบ้าน ก็ค่อนข้างจะกว้างนะคะ มีพื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะนะคะ บ้านหลังนี้ มีฮูดดูดควันให้นะคะ เป็นเตาแก๊สค่ะ ต่อไปเราจะไปชมกันในส่วนของห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ห้องน้ำไม่สามารถอาบน้ำได้นะคะ เป็นห้องน้ำที่สำหรับแขกมาบ้านได้ค่ะอันนี้ค่ะ ต่อไปก็เราจะพาไปชมชั้นบนกันนะคะ เป็นส่วนของห้องนอน ชั้นบนมีห้องนอนสามห้องนะคะ ซ้ายมือก่อนนะคะ ห้องแรก ก็จะเป็นห้องนอน ทุกห้องมีแอร์ให้นะคะ แต่ห้องนี้ค่ะ ยังไม่มีที่นอนให้อาจจะปรับเป็นห้องทำงานได้นะคะ ต่อไปซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ อันนี้ใช้ร่วมกันนะคะ สำหรับห้องนอนสองห้องค่ะ ห้องนอนเล็กค่ะ ขวามือก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องค่ะ ห้องนี้มีตู้เสื้อผ้า มีแอร์ แล้วก็มีเตียงนอนให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิวที่ห้องนอนหน้าบ้าน นะคะ ห้องนี้มีมุ้งลวดให้ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะเราจะไปห้องนอนใหญ่กันนะคะ ห้องนี้ก็จะมีระเบียงนะคะหน้าห้อง ค่อนข้างกว้างค่ะ เป็นโซน แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ค่ะ โต๊ะเครื่องแป้ง และมีห้องน้ำในตัวนะคะ ก็จะมีส้วมเป็นระบบไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มีโซนเปียกโซนแห้งแยกเรียบร้อยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ ห้องนี้ค่อนข้างกว้างนะคะ ไม่อึดอัดเลยค่ะเข้ามา ในบ้านก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ครบค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับที่ติดตามชมคลิปค่ะ